พาหนูนาเข้าไปกินข้าวกันเจ้าค่ะ มันลดพี่น้อง เอาอีกสักก่อนเถอะมันลดเจ้าค่ะ เฮาคิดบวกเด้อพี่น้อง มันลด นะคะ ให้เฮาไปมีให้เฮาไปศูนย์ให้อาหารที่มันอ้วนของเฮานะ ให้เฮาไป ลดอาหารที่อ้วนๆของเฮานะ แล้วเฮากินอาหารได้หน่อยลงนะพี่น้อง มันซอยให้เฮาดีท็อก แต่ละมื้ออาหารที่เฮากินนะแต่ละมื้อนะไปในโตนะสำบายท้องเฮาอือลืออือลืออิ่มแล้วมีแฮงท้องสำบายท้อง มันไปมีความสุขตอนที่เฮาเห็นอนาคตของเฮาซุมื้อนะตื่นมื้อเช้าขึ้นมาเฮาก็เห็นอนาคตของเฮา อนาคตที่เฮาน่ะรู้สึกว่ามันลดทุกมิล มันลดแล้วเฮาเฮามีความหวังนะคะพี่น้องเบาหวานความดันโรคไตกินได้นะคะ เบาหวานความดันกินได้น้ำตาลไม่มีแคลอรี่ต่ำมากๆแคลอรี่ต่ำกินจังได้กับบ่อ้วนกาแฟข่อยทั้งโกโก้ สาวหวานเนี่ยกินโกโก้เลยสาวหวานที่ชอบกินของหวานๆนะคะพี่น้องพวกเจ้ากินโกโก้ข่อยไปทดแทนมันบ่มีน้ำตาลที่เฮากินแล้วอ้วนนะคะกินโกโก้ทดแทนแล้วอาหารพวกเจ้าสิกินได้น้อยลง สาวๆนักศึกษาน่ะกินเลยพี่น้องกินโลดสาวๆนักศึกษากินโกโก้ยายนี้ จ๋าเข้าไปลูกกินโกโก้ยายนี้เลยอีแม่ก่อนคำกินโกโก้ยายนี้สาวๆที่บ่กินกาแฟน่ะ มึงมายายนี้เข้าข้างในก่อนเด้อ ไปเลยปะ ทั้ง โอ้ยสวัสดีค่ะ <laughs> เอาหามไงว่า ฮะ
Är du klar?
You are restaurant here โอ้ยหาหยอกดามมาเทียดโยเนี่ยเออพญายโยเนี่ยกับโยฮัน โยนัสโยนัส <laughs> โยนัส โยนัสโกบา โกดิ้งดิ้งกิ้ง
Go restaurant, go drinking.
<laughs> โอเคค่ะเออ เอาบ่รู้ว่ามาพ่อมู มูสมูสวีเดน ขอบคุณค่ะ
Nice to meet you.
ลูกชายลูกชายมาไหมอ่ะ ลูกชายโยซันอยู่
Yeah, he birthday tomorrow, huh?
โอ้ รู้จักกันตั้งแต่อยู่กรุงตั้งแต่อยู่เมืองไทยพี่น้อง อ๋อมาร้านข่อยบ่รู้ได้ว่าผัวข่อยมาร้านอาหารนี่เขาเจ้าเฮ็ดร้านอาหาร เรามีร้านเปิดร้านเราลงหุ้นร้านอาหาร อยู่ภูเก็ตแล้วมีร้านอาหารอยู่ภูเก็ต เนี่ยบัดที่นี่ รู้สึกรู้สึกว่าเรา อ่านเรื่องครอบครัวเขาเจ้าเขาบ่ไปยุ่งเนาะ เขาเจ้าเราเลิกกันกับแฟนเราแล้วก็เอาลูกเรามาอยู่นำแล้วก็มาเปิดร้านอาหารอยู่พี่วะ โอ้ขยันพี่น้องคนขยันไปอยู่ไสก็บ่ตาย
Så ni båda sitter i soffan eller vad hur vill ni
อือเก่งขยัน คนขยันยังไงก็บ่ตาย
Jo då.
Det kommer en vän och sitter där.
Yes.
Lisa med sin dotter. Lisa Ludén.
ข่อยสิบ่ดื่มเบียร์พี่น้องข่อยสิให้มัน
Har bott i Dubai i många år.
ลง ข่อยสิให้มันลงข่อยสิบ่ดื่มเบียร์นะคะข่อยสิให้พวกเจ้าเห็น
Flygvärdinna på
ข่อยซีเรียสเนี่ยพี่น้องข่อยหวังดีเด้ข่อยบ่แม่นมานั่งขี้ตั๋วกินจกหลอกพวกเจ้าเด้ถ้าพวกเจ้าเห็นข่อยเป็นคนขี้ตั๋วก็แล้วแต่
Hennes mamma är någon sån här.
อืมนะคะ
Hon är inblandad i
ข่อยสิบ่ดื่มพี่น้องเมื่อวานข่อยก็บ่ดื่ม
kommittén.
อืมเมื่อวานนี้ข่อยก็ไม่ดื่มวันนี้ข่อยก็จะไม่ดื่มถ้า <laughs>
Väldigt bra vän till
ถ้าข่อยสิถ้าข่อยสิดื่ม
Andersson.
หรือว่าอหย่างเดียวข่อยก็จะดื่มแบบสมๆเอาแต่ว่าข่อยสิบ่ใส่น้ำตาลข่อยสิบ่กิน เบียร์
Nej, men hon sitter nog bara sätter sig någon timme kvar.
เพราะว่าข่อยกินเบียร์แล้วข่อยอืด เออ
Eh, vad ska vi börja med för dricka då?
อีหลีข่อยกินเบียร์แล้วข่อยอืดพี่น้องด้วยความเคารพทุกๆท่านนะคะ
Vad ska jag ha?
แม่หนูนาเว้าตรงๆข่อย เว้าตรงๆจังซี่ล่ะ
Jag tror jag vill ha en stänkare.
ให้เห็นภาพเฮาเว้าอ้อมค้อมแล้วมันมันอย่าไปเว้าอ้อมค้อมมันลด
Jag har ju allting. Det är bara något cocktailstick till.
Ska du ha, you want beer or you want some grogg?
No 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 I want some
Grogg? G T eller?
ah no without sugar.
Yeah, G T without sugar.
โอเค
Gin tonic.
ครับ
Ska vi ta två G T?
Ja.
กินโทนิก fat ไหม
Gin tonic. No.
Nej,
Not fat.
No.
No no no
no, no. You get sleepy.
No.
gin gin ไม่ fat โอเคกินได้ gin
Ja, gör det.
กินได้จ่อยพี่น้องจ่อยว่ากันเนี่ย
Ja.
จ่อยไหมอ่ะ
Ska jag fram lite varma bönor eller så ni har något att smaka på?
Ja, men det är skithungrig. Jag tänkte vi tar in något
พี่น้อง มันสิลงสี่สิบสี่แล้ว
hon.
มันบ่ได้บังคับเจ้าของพี่ น้อง
Ja, hon kommer äta sushi.
ข่อยนอนหลับสำบายดี นอนกรนสวดๆปานหมาตด
Frågan om vi ska ta någon lätt. Alltså någon snabb.
แต่ว่าข่อยลดการดื่มเบียร์ของข่อยข่อยอยากให้พวกเจ้าได้
Sushi, sushi.
เห็น
Allt går snabbt nu.
Ska du ha sushi?
นะคะ
Bara lax eller?
เห็นบอกสามีข่อยแกดื่มเบียร์มันก็เป็นเรื่องของของเรา แต่ว่ามันบ่ได้เกี่ยวกับโกโก้กับกาแฟไงพี่น้องอ่ะนี่หลังจากถ่ายทอดสดถ่ายทอดสดเมื่อกี้ข่อยต้องขอโทษด้วยนะเพราะว่าลูกข่อยมันหิวข้าวข่อยก็เลยเว้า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 เลย
Bara lax. Bara lax. Ja,
เออเพราะว่าข่อยมาในสต็อกโฮล์มมันหิวข้าวลูกสาวข่อยหิวข้าว
Damböna. Eller
สดข่อยก็เลยบ่สะดวกเว้าเนาะ
gröna. Blåbär.
เนี่ย
Vi beställer mer sen.
มันลดพี่น้อง
Men jag tänkte du var så hungrig nu. Ja, vi tog två G T.
บ่เป็นตาลดจังได สองห่อนะคะ
Right, så vi ska dricka vatten.
กินได้สิบมื้อนะถ้าเฮ็ดตามคือจังแม่หนูคือจังข่อยบอกสามกิโลพวกเจ้า
Ja,
ได้
Mattias tog det va?
น้ำหนักห้าสิบขึ้นจนฮอดแปดสิบเนี่ยน้ำหนักห้าสิบขึ้นห้าสิบเจ็ดห้าสิบหกสิบขึ้นห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบเนี่ยมันสิลดไว้เพราะว่ามันเป็นช่วงที่บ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 ่ข้ามไปแบบเก้าสิบนะพี่น้องอ่ามันสิลดไปรุ่นแน่งรุ่นห้าสิบห้าจังซี้รุ่นห้าสิบขึ้นเนี่ยแน่งลดไว้แม่หนูนาสูงร้อยห้าสิบเด้อค่ะสูงร้อยห้าสิบตอนนี้น้ำหนักมันสิลงสี่สิบสี่โตเฮาเลือกปฏิบัติโตเฮาเองเฮาไปเคลียร์อาหารที่มันอ้วนออกไปช่วงเฮาคุมช่วงเฮาลดพี่น้องสิลดมันจะเร็วดีประมาณนี้ล่ะ
Ja.
อ่ะ
Ta tavlan.
นี่เห็นท้องร้ายสู่เฮ้อห้าหยอกดักมึงเอ้ย
Åh, tack.
หึ
Jag hem jam nammo.
ยำปลาหมึก
Mm.
<laughs> ยำปลาหมึก
Ja.
ยำปลาหมึกว่าท่านยำปลาหมึกยังคือปากเหม็นแท้ปักอันนี้
Jag vet. Ska du ha, vill du ha, vill du ha smaka det där?
คือยำปลาหมึกยังว่าท่านยำปลาหมึกคือปากเหม็นแท้
Bara så check.
ลูกสาวหิวข้าวซะดิ
På.
อืม
Absolut, vill du ha den?
ตัวดาว little bit
Nej.
ลูกสาวหิวข้าวพี่น้อง ตอนถ่ายทอดสดบ่ได้
Isabella already ordered sushi.
อ๋อเอาดู ตอนสดเว้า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 เลยแหมลูกหิวข้าวลูกลูกกับผัวก็เลยเล่นนำบ่ได้มันพากันหิวข้าวถ้าแม่นอยู่บ้านก็สิได้เว้านัวหัวม่วนกันคักกว่านี้
Mm.
อืม โอเคเนาะค่ะเออสำบายท้องเฮากินอาหาร เข้าไป
I en app.
จั่งซี้พี่น้องเฮากินอาหารเข้าไปเฮาอยากดื่มกาแฟหรือโกโก้เฮาก็ดื่มได้แต่ทีนี้มันสิช่วยระบายดีท็อกอาหารที่เฮากินเข้าไปน่ะออกมาในตัวนำพี่น้องโล่งสำบายมีแรงท้อง
Jaha, vad ska vi äta idag då, tycker du?
Nej. Ska jag slå ihop något eller?
Ja, det var roligt.
Ja, vi fixar något nice. Lite blandat sushi och annat.
Ja, ja, lite allt vad ni har.
ซูชิ เนาะค่ะ
Jag fixar.
สำบายโตเด้พี่น้องโทษทีเด้อ
Ja, det är ingenting från Stefan. Jag trodde faktiskt han skulle dyka upp.
ประมาณนี้แหละ
Ja, jag skulle.
ไปแล้วเนาะค่ะ
Man vet aldrig, han kan ju bara dyka upp.
จุบจุบจับ จับจับจวบ
Ja, men han sa det.
โอ้ย หนาว หนาว
Danne träffade ju. Jag ska backa ut.